แต่เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะลงตรงไหนที่ใกล้ที่สุดอย่างอาจารย์เนี่ยอยู่โซนเดียวกับพวกเราก็คงอสมทมั้งนะ
พออสมทแล้วเขาจะออกมาตรงไหนแล้วค่อยออกมา
อ่าแล้วเราบอกเขาได้เลยเพราะอาจารย์นั่งกับเราอยู่แล้ว แล้วเออมาม่าก็นั่งไปด้วยกันนี่
ไม่เราจะเราไม่กลับบ้านหนูยัง
ไปไหนต่ออ่ะ
หนูจะไปต่อ
ไปไหน
ไม่ไหน
สิงห์บุรี
ไปด้วยอ่ะ
ไปดิ
เป็นเป็นบ้านอะไรเป็นยังไงไปเที่ยวยังไง
ไม่ใช่จะไปวัด
ทำบุญ
อ๋องั้น
ไปหลวงพ่อจรัญมาคะมามา
ไม่อะไปพอดีเขาตอนนั้นน้ำท่วมแล้วก็ก็จะฝังลูกนิมิต
โอ้โหโมทนาสาธุก่อน
แล้วก็สั่งก็ทำขนมจีน ก็เลี้ยงทานเลี้ยงทาน
ไปวันพรุ่งนี้
ไปคืนนี้เลยไม่กลับบ้านเลย
พี่น้องอ๋อพี่น้องเอ่อมีอยู่แล้วฮะ
เอานะ
เพราะเดี๋ยวป๊อปต้องส่งให้พี่ไงพี่จะได้ส่ง
หนูมาเขาเก็บกล้องกันหมดแล้วว่า
พี่น้องเหรอฮะ
โอเคนะคะ
พี่น้องเหรอพี่
ขอ อภัยทุก
พี่น้องกับป๊อปติดต่อกันง่าย
ที่มาม่าอาจจะล่วงเกิน
พี่น้องพี่น้องพี่ต่อ
ในกล้องของอาจารย์
อ๋อห้องห้องกล้องอาจารย์มนตรี